ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้เฮ็ด รื้อพิณออก อันนี้ผมได้ต่อเปลี่ยน volume กับสาย สัญญาณใหม่แล้วก็ลงกาวติดแผ่นฟอยล์เงิน เปลี่ยน capacitor จากโรงงานนะครับ ตอน บัดกรีประกอบใหม่เราก็ บ่ได้ถ่ายทอดไว้เพราะว่ามันโดนครับ ถ้าผู้ใดอยาก รู้วิธีการต่อก็เดี๋ยวสิลงให้ อันนี้คือต่อแล้วแล้ว เรามาทดสอบกันนะครับ ว่าเสียงมันสิดังบ่ วงกับวงจร นี่ ก่อนอื่นก็ เปิดตู้เปิดเครื่องขยายครับ แล้วก็แจ็คเสียบลงไป ปุ๊บ อันนี้คือ ของเก่าครับมาจากโรงงานครับเป็น volume สองร้อยห้าสิบ เค แต่ตัวนี้เราใส่ ห้าร้อย เค นะครับเป็น volume กีตาร์ลองเอามาใส่เบิ่งมันสิดังดีบ่ ครับเปิดขึ้น เอาก็เช็คสัญญาณเข้า ปุ๊บ เสียง contact volume แตะ สัญญาณโอเคครับ อันนี้เป็นโทนทุ้มแหลม โอเคครับใส่ได้ครับเดี๋ยวเราสิมาประกอบกันเลยเนาะ เบิ่งใกล้ๆครับ ทอนการใส่ ก็สิประมาณนี้ครับเราก็ ดันเข้าไปเลยครับ ใส่หูเก่ามัน ลงล็อกปุ๊บ มันก็สิสวยงามครับ volume ก็สิเป็นทองเหลืองครับของเราครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ไขน็อตใส่ เดี๋ยวสิดีดให้ฟังครับว่าเสียงมันสิออกมาเป็นแนวใดเราเปลี่ยนใหม่แล้ว เปลี่ยน volume cut phase แล้วก็เปลี่ยนสายไฟเดินระบบไฟใหม่นะครับ ตึงสายนะ เราก็ลองเบื้องต้น เสียงจีที่บ่มีแล้วนะครับ สำหรับ เอาเสียงเปิดเสียงขึ้นก็สิบ่มีเสียงอื้อกวน โทนก็สิออกมาดีนะ อันนี้สิเป็นวอลลุ่มแหลม ทุ้มแหลม ครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ modify พิณใหม่ของเรา อันนี้ใส่แค่สองสายบนครับ เดี๋ยวเราสิเปลี่ยนสายใหม่ ก็สิมาดีดสู่ฟังม่วนๆ อันนี้คือวิธีเบื้องต้น สำหรับพิณราคาถูก ที่เราซื้อมาเนาะ เอามา modify ใหม่ จากการเลือกพิณก็ เอาเล็งเบิ่งว่าข้อ มันตรง ตรงที่สุด แล้วก็ งานเฟสเราค่อยมาแก้ไขเอา ตัวใดมันติด เฟสตัวใดมันติดเราก็ขัดออกไล่ๆๆลงมาที่ มันสิมีอุปกรณ์ขัดเฟสเนาะ แล้วก็เรามาเดินระบบกาวใหม่ ใส่วอลลุ่มใส่หยังใหม่ มันก็สิบ่มีเสียงค้างเลยครับ เงียบ สนิท บ่มีอือบ่มีอือ ก็สิ มีนิดหน่อยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ผู้ใดอยาก เบิ่งคลิปต่อไปอยากได้อยากให้เฮ็ดอิหยังให้ก็ ทักเข้ามาเลยครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ ขอบคุณครับ